สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับ อ่ามื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งทางเข้าสวนองุ่นผมครับ อ่า มีหลายคนที่ถามโทรมาถามผมว่า อ่า เพิ่นอยากปลูกเนี่ย บ้านเพิ่นมีแต่ป่าอ้อย มันสิปลูกได้บ่ยาอ้อยเพิ่นสิบ่ปลิวมาใส่บ่ว่าซั่นเด้ โอ้ยพี่น้องบ่ต้องห่วงครับ ของผมก็อยู่กลางป่าอ้อยครับ อันนี้ อ้อยเพิ่นกำลังสิปลูกใหม่ครับเนี่ยเพิ่นไถไว้เบิดเลย บริเวณปุ่นครับมีแต่อ้อยเบิดเลยครับ รอบหน้ารอบหลังผมเนี่ยมีแต่อ้อยครับมีแค่ทางลงบ้านผมทางเดียว แล้วก็สวนผมอยู่หน้าบ้านนะครับอยู่หน้าหน้าสวนเลยครับ บ้านสิอยู่ข้างในนะครับ ที่นี่อยู่นี่เป็นหน้าสวนผมครับ นี่คือโดมองุ่นผมครับพี่น้อง นี่ครับผมยืนอยู่บนถนนนะครับยืนบนถนนเข้าบ้านนะครับ เบิ่งข้างทางนี่ มีแต่ป่าอ้อยเด้อครับพี่น้อง ปลูกได้ครับ เวลาเพิ่นฉีดยาอ้อยเนี่ย มันบ่แม่นฉีดจังคือเฮาฉีดฮอร์โมนพ่นใส่ใบใส่หยังเด้ ฉีดยาเพิ่นคำว่าเพิ่นฉีดยาอ้อยนี่คือฉีดยาฆ่าหญ้าคุมหญ้าแค่นั้นครับ เพิ่นคุมต่ำๆครับ ใส่รถคุมต่ำๆบ่มีลมปลิวมานะครับ แล้วที่นี่ การฉีดหญ้าอ้อยนี่ เวลา อ้อยเพิ่นสูงแล้วประมาณ เพียง หัวเข่าเฮาประมาณนี่ถ้ามีหญ้าเกิด เพิ่นก็สิมาฉีด แต่ว่า ส่วนมากสิบ่ค่อยได้ฉีดหรอกเพราะว่าเวลาเพิ่นปลูกใหม่เพิ่นก็สิฉีดแค่คุ้มคุ้มหญ้านะครับ มันก็อยู่ได้โดนนะครับก็บ่มีปัญหากับเฮาเพราะว่าเพิ่นฉีดต่ำนะครับบ่มีการปลิวมา ส่วนของเฮานะครับเบิ่ง นี่ ผมก็ตอบได้เลยว่า ผมเฮ็ดมาจะสองปีนี่แล้วครับ จะเข้าปีเอ่อนี่แหละครับ เกือบสิสองปีอีก อีกสามสี่เดือนก็ครบสองปีครับ ที่ผมปลูกองุ่นมานะครับ นี่ครับของผมอยู่ประมาณนี้ครับ ผมก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังอยู่อยู่หน้าสวนผมนี่ครับ ของผมมี มีเจ้าเดียวครับ ที่เฮ็ดพวกเกษตรผสมผสานนะครับอันนั้นก็เป็นป่ายางนาครับ ทางเข้าหน้าสวนอยู่หน้าสวนองุ่นก็ที่มีมะม่วงบางอย่างนะครับ ผลไม้ต่างๆนะครับ ผมปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นโดมองุ่นครับสามโดม อีกสองโดมหนึ่งโดมใหญ่นะครับ เป็นทางเข้า อ่าก่อนที่เข้าไปบ้านหลังน้อย แล้วก็ เข้ามาโดมองุ่นเฮานะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ อันนี้เข้ามาหน้าสวนครับนี่ผมย่างเข้ามาหน้าสวนก็ที่มีหม่องจอดรถให้พี่น้องอยู่ครับ อ่าส่วนลูกค้ามาเพิ่นก็จอดเสียบเข้าไปได้ครับ ผมก็เฮ็ดเฮ็ดข้างพักไว้นะครับ เพื่อสิให้มันบังแดดนี่ครับ จอดได้หนึ่งสองสามสี่คันจอดได้สี่คันหม่องนี้นะครับ แต่ว่า ช่วงหลังๆมาทั้งพี่ก็จอดได้ครับ เสียบเข้าหัวได้เบิดครับ ถ้าลูกค้ามาแต่ละช่วงนี่ก็บ่ทอกันนะครับ บางเที่ก็รถหลายแต่ว่า ก็พอจอดนะครับ พี่น้องมาบ่บ่บ่ได้สบจังหวะกันสุกคนหรอกครับอ่ะนี่มาเบิ่งครับหน้าสวน นี่ครับ โดมนี่ผมกำลังเฮ็ดไว้ครับนี่ ผมก็สิให้แบบให้มันคุ้มเบิดเลยครับนี่ กำลังปลูกไว้หลายสายพันธุ์ครับ เพื่อว่าให้ อ่าพี่โชว์ให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า อ่าสายพันธุ์นี่เขาปลูกได้แล้วก็ สามารถที่สิปลูกเองกินได้ในในในบ้านเขาในสวนเขานะครับ ปลูกต้นสองต้นนี่ผมก็จะเฮ็ดไว้หลายสายพันธุ์ครับ หลายสายพันธุ์ก็คือว่าเฮ็ดเฮ็ดไว้ถ้าขายให้พี่ให้น้องพร้อมเพราะว่าเพิ่นมาบางคนเนี่ยเพิ่นก็อยากได้ต้นพันธุ์สายพันธุ์นั่นสายพันธุ์นี่นะครับ แต่ว่าผมก็ที่เฮ็ดครอบคลุมก็คือว่าถ้าสมมุติว่าปลูกแล้วเฮาได้กินหน่วย อันนั้นเฮาแนะนำพี่น้องได้นะครับ แต่ว่าสายพันธุ์ใดที่เฮาบ่ทันเคยปลูกบ่มีหน่วยให้เขากินนี่เพิ่นอยากได้ต้นพันธุ์น่ะ บางทีผมก็แนะนำบ่ได้เพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้ชิมนะครับ รสชาติเป็นจังไดเฮาก็บ่ฮู้อ่ะ อันนี้ย่างเข้ามานี่นะครับย่างเข้ามานี่ก็สิมี โต๊ะนั่งพักให้พี่น้องนะครับ เป็น โต๊ะไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นไม้หินอ่อนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้น้ำครับ ในช่วง ที่ผมเปิดสวนผมก็จะเอาน้ำมาแช่ให้พี่ให้น้อง นะครับ ผู้ใดอยากกินก็น้ำอย่างผมก็สิเอาไว้จะขายพี่ให้น้องนะครับ ว่าอาจจะบ่มีร้านกาแฟนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านพักนะครับ ก็จะเป็นสระน้ำน้อยอยู่หน้าบ้านนะครับพอได้นั่งเบิ้งนะครับ มีป่ามีหยัง อันนี้พวกต้นพันธุ์ผมก็ที่ไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ที่มีฮอดต้นบักม่วงครับ มีเบิดนะครับ หลายหลายต้นพันธุ์ครับก็จะมีไผ่บงหวานนะครับ พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นอยากได้ผมก็ขายให้ เอาไว้จะขายให้พี่น้องนั่นแหละครับ นี่เป็นมะม่วงนะครับ ไว้เสียบยอดครับ ผมเสียบไปด้วย จำนวนหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็เป็นต้นพันธุ์องุ่นครับ ที่เฮ็ดไว้นะครับ มีอยู่สองสามหม่องครับต้นพันธุ์องุ่นอยู่หม่องพุ่นก็มีครับพุ่น ผมแยกไว้นะครับ ซุ้มที่แตกใบแล้วก็จะไปให้โดนแดดนะครับ ซุ้มที่บ่ทันได้แตกยอดก็เอาไว้ในข้างในร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ที่ย้ายออกแดดคือกันนะครับอ่ะ ให้พี่น้องเบิ้งประมาณนี้นะครับ เบิ้ง อ่าเข้ามานี่ผมก็ที่เปิดเปิด เปิดผาให้พี่น้องเข้าไปนะครับ นี่ เพราะว่าตอนนี้เขาต้องกันนกไว้ครับเพราะองุ่นเริ่มสุกแล้วครับ พี่น้อง ครับ เอาให้พี่น้องได้เห็นนะครับข้างในครับอ่ะ อ่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับ อ่าช่วงที่เปิดสวนผมก็จะแจ้งพี่น้องผ่าน ทุกช่องทางอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ